รูปแบบการไหล จะเป็น สามารถจะเป็นหนึ่งในสองรูปแบบนี้นะครับ อันแรกนะครับ ถ้าไม่เป็น รูปแบบการไหลที่ไหลอย่างต่อเนื่องนะครับ ผ่าน heat exchanger นะครับ ก็คือไอตัวคอยล์เย็นจริงมันก็เป็น heat exchanger นี่แหละเนาะนึกภาพออกนะครับ ที่เป็นคอยล์ทองแดงวิ่งไปวิ่งมาเนาะ ในขณะที่มันก็จะระเหยไปด้วยนะครับ แล้วก็กลายเป็น ไออิ่มตัวแล้วก็ตามมาเป็น superheat นะครับ อ่านี่ก็คือรูปแบบแรกนะครับ ก็คือ สารทำความเย็นจะไหลอย่างต่อเนื่องนะครับ ผ่าน อุปกรณ์ heat exchanger นะคือผ่านไอตัวคอยล์เย็นนี่แหละนะครับ แล้วก็ อย่างที่พูดเมื่อย่อหน้าที่แล้วเนาะ ส่วนที่เป็นของเหลว ของของผสมเนี่ย มันก็จะระเหยครับ แล้วมันก็จะกลายเป็นไออิ่มตัว แล้วก็กลายเป็นไอร้อนยิ่งยวดหรือ superheated ไปนะครับ กับอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ รูปแบบที่สองก็คือ ตัวสารทำความเย็นเนี่ยมันจะพักอยู่ในถังพักนะครับใน vessel นะครับ ที่ความดันต่ำ นะในขณะที่มันก็จะระเหยนะครับ นะแล้วก็ ตัวไอเนี่ยมันก็จะ ถูกดึงออกไปนะครับ แล้วก็ เห็นนะ ในในคืออันนี้มันจะเป็นระบบที่มันเป็นถังพักเนาะแล้วก็ แยกสถานะกันนะครับ ตัวที่เป็นไอเนี่ย ตัวที่เป็นไอคือคือมันก็จะระเหยอยู่ในไอถัง vessel ตัวนี้แหละ ส่วนที่เป็นไอเนี่ยมันจะระเหยแล้วมันก็จะวิ่งไปที่ มันก็จะวิ่งไปที่ คอมเพรสเซอร์นะตามวงจรอัดไอปกตินี่แหละ ส่วนที่เป็นของเหลวเนี่ยมันก็จะ ถูกดึงไปยังคอยล์เย็น นะครับ ซึ่งมันสามารถถ้ามันอาจจะเป็นระบบใหญ่ที่ สารทำความเย็นเหลวเนี่ยมันถูกดึงไปที่ คอยล์เย็นหลายตัวได้เนาะ แล้วก็มันก็จะวิ่งกลับมาที่ vessel ตัวนี้แหละใน สถานะที่เป็นของผสมระหว่างไอกับของเหลวนะครับ อันนี้ก็ เอ่อเหมือนกับ ในบทต้นๆน่าจะพูดถึง วัฏจักรทำความเย็นที่มันเป็น vessel แล้วก็แยก แยกสารทำความเย็นออกเป็นสองส่วนเนาะ อันนี้พูดไปแล้วล่ะ ไอที่เป็นไอก็จะแยกไปเข้าคอมเพรสเซอร์เนาะส่วนที่เป็นของเหลวก็จะถูกดึงไปเข้าคอยล์เย็นนะครับ ชนิดที่พบเห็นได้ มากที่สุด ก็คือ จะเป็นแบบแรกแหละที่เป็น continuous flow นะครับ เป็นการไหลต่อเนื่อง นะครับ ซึ่งก็ จะมีชื่อเรียกว่าเป็น direct expansion evaporator นะครับ ก็เป็น คอยล์เย็นที่ มีการขยายตัวโดยตรงนะครับ อันนี้ก็แปลแบบแปลตรงตัวเลยนะ แต่ว่าอันนี้ก็จะรู้กันนะว่าระบบแบบนี้เรียกว่า ดี เอ็กซ์ system นะครับ direct expansion system นะครับ